สวัสดีค่ะ ชาวบ้านกกอก ทุกท่าน และก็ ทุกท่านที่ชม ทุกท่านที่ชอบชมคดี ที่บ้านกกอกทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดี และขอขอบคุณ ท่านที่ผู้ที่ช่วยกด ไลค์กดติดตามฝากกดตามด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ ยังไม่ได้กดติดตามมา วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องบ้านกกอกอีกนะคะ ก็ ลุงกับป้า วันนี้นะคะข่าวใหม่ได้ฟังกันสดๆนะคะลุงก็ได้ช่วย ทางโรงเรียน ซื้ออุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การกีฬาให้กับโรงเรียน นั่นก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะคะ สำหรับลุง ค่ะ ก็ ค่ะใครก็ ไม่ได้ทำอะไรก็ติดตามข่าว ลุงไปทุกวันก็พยายาม ค่ะมองข่าวกันในทาง ให้มีสติในการรับชมข่าว ค่ะ ตอนนี้ลุงก็โดนเยอะมาก โดนทำร้าย ด้วยวาจา นะคะ ก็ ขอให้ รอดูกันไปก่อนนะคะสิ่งไหนที่ยังไม่ผิด ก็ขอให้ อย่าเพิ่งตัดสินกันนะคะ คนเรานะคะมนุษย์ด้วยกัน คิดว่าคนไทยทุกคน ก็ ติดตามข่าวนี้เหมือนกัน นะคะ ตราบใดที่เขาลุงเขายังไม่ผิด นะคะช่วย รอกันนิดนึงนะคะก่อนที่จะวิจารณ์ นะคะมนุษย์ไทยด้วยกันคนไทยด้วยกัน นะคะคน ก็อย่างที่ เทปที่แล้วนะคะที่ออกมาพูด ว่าความเป็นมนุษยธรรมของคนเรา นะคะคนที่เขา มีคดี อันนี้คือคดีที่ร้ายแรงมาก นะคะ ติดคุกติดตาราง ค้ายาเสพติด ทุกคนทำผิดโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจ แต่เมื่อเขากลับตัวมา เขาก็กลับกลายมาเป็นคนดีได้ แต่ว่าที่พูดนี่นะคะ ไม่ได้ว่าสนับสนุนให้ใครทำผิดนะคะ ต้องขออภัย ขออภัยด้วย นะคะ คือคนทำผิดก็ต้องรับโทษไปตามผิด แต่บางคนทำผิดด้วย ความที่รู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่ารู้ที่เท่าด้วย คือจะยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ก็คือ จิตใจคนเราก็คือการให้อภัยเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ค่ะ ความ จะบอกว่าความที่ สิ่งที่ดีนะคะ ในบ้านกกอก ณ ตอนนี้ที่เกิดขึ้นที่เห็นได้ก็คือ ชาวบ้านนะคะ มีรายได้การค้าขาย ทุกคนก็คือทำ YouTube นะคะ แต่จริงๆแล้ว ดิฉันก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก คดีนี้นะคะ ก็เลยมาทำ YouTube คือได้ <laughs> เอาจริงๆนะคะ ได้แรงบันดาลใจจากป้าอะไรนะ ป้าจำลอง ซึ่งแกก็ คือแกพูดไม่ค่อยเป็น พูดตลกชาวบ้านเหมือนดิฉันเนี่ยนะคะ เขาก็ออกมาพูด ค่ะ แกก็มาออกมาพูด มาทำ YouTube ซึ่งเราเห็นแล้วแบบ อย่างน้อยมันก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ ไม่ตกเป็นภาระสังคมของชาติค่ะ เพราะช่วงนี้ทุกคนก็ต่างคนต่างแย่ อยู่ในช่วงโควิด มีอะไรทำ ก็ทำกันไป ส่วนตัวนะคะ มองเห็นว่า ลุงพลก็คือเขาก็สร้างความเจริญให้ ชาวบ้านกกอก เยอะนะคะ คือมันเป็นแหล่งที่สามารถเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยว เป็นแหล่งที่คนรู้จัก ค่ะ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็คือ มันเกิดมาจากคดี คดีที่ทำให้เด็กหนึ่งคนหนึ่งที่ต้องตาย แต่อันนี้ก็คือ สิ่งนี้ก็คือมันก็จะไม่ดีตรงนี้นะคะ แต่ถามว่าใครทำ ต้องรอลุ้นรอดูกันค่ะ อยากให้จับคนร้ายได้มาก ตอนนี้ <laughs> ทุกคนก็คือคิดว่าทุกคนก็ต้องลุ้นกันนะคะว่า ใครนอเป็นคนทำร้าย นะคะ อย่าเพิ่งลงความเห็นตอนนี้ คือส่วนตัวแล้วก็คือ ดูค่ะ ดูแล้วก็ใช้จิตวิท รอใช้จิตวิทยา มาออกข่าวกันประโคมด่ากัน คือมันก็มอง แล้วมันก็คือมันเป็นภาพที่ไม่ดีนะคะ ในโซเชียล ด่ากัน ด่าคนนู้นด่าคนนี้เนาะ คือมันมองแล้วมันก็ เป็นสิ่งที่ไม่น่าดูนะคะ คือเสพข่าว ขอให้เสพข่าวไปในสิ่งที่ ดูข่าวแล้วก็คิดตามไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณ นะคะ ค่ะ ก็ ขอฝากนะคะ ชาวกกอก ชาวบ้านทุกคนที่นั่นก็ ทุกวันนี้ก็ คือพ่อค้าแม่ค้าก็ หยุดชะงักไปพักหนึ่ง เพราะว่า เกิดจากการ โดนฟ้องร้องเรื่อง บุกรุกที่ดินเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับ หลายๆประเด็น ซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะได้รู้ว่า โดนฟ้อง ที่บ้านกกอกนะคะ ลุงพลนะคะ โดนฟ้องอะไรไปมั่ง นะคะ ตอนนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ จะหยุดชะงักไป ช่วงหนึ่ง ซึ่งสาเหตุมันก็มาจาก การ ที่ท่าน อัจฉริยะท่านไปฟ้องร้องนะคะ ความเห็นส่วนตัวของดิฉันก็คือท่านอัจฉริยะท่านก็เป็น คิดว่าท่าน ทำงานด้วยความ ส่วนตัวนะคะท่านพยายาม ทำทุกอย่างให้บริสุทธิ์ถูกต้องนะคะ ท่านเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคม คนหนึ่ง นะคะก็เคยติดตามท่านมาตลอดคือก็มองเห็นว่าท่านเป็นคนที่มีความพยายามแล้วก็ ที่จะทำให้เรื่องทุกเรื่อง คือใสสะอาดอะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือขอชื่นชม ท่านนะคะแต่ท่านก็ ขอแสดงความเห็นคือบางเรื่องท่านก็ ก็จะพูดว่ายังไงดีล่ะที่ไม่อยากให้กระทบกระเทือนถึง ท่านนะคะเพราะว่า บางทีท่านคือความจริงใจจริงจังมากเกินไป มันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะคะคือเหมือน ตอนนี้ก็จะดูเหมือนว่าท่านก็จะฟ้อง ชาวบ้านฟ้อง คือเรื่องมันของเรื่องคือมันมาจากเรื่องของคดีน้องนะคะก็กลายเป็นคือท่านขุดทุกเรื่องเรื่องวัดเรื่องอะไรบางทีมันก็ คือมันก็จะดูเยอะไปแล้วตอนนี้ท่านก็ จะโดน ผู้คนโจมตี ว่าทำเกินไปหรือเปล่าค่ะ แต่ ยังไงก็ส่วนตัวแล้วคิดว่าทุกคนมีเจตนาที่ดีนะคะ ทุกคนมีเจตนาที่ดีที่จะ ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ คิดว่าทุกคนมีเจตนาที่จะ ทำ ความถูกต้องให้มันเกิดขึ้น ทุกคนมีเจตนาที่ดีแต่ว่าความผิดพลาดของทุกคน ก็ต้องมีเกิดขึ้นนะคะทุกคนก็คือไม่มีใคร ได้ 100% นะคะถ้า ผิดพลาดกันไปบ้าง นะคะ ก็ ขออภัยนะคะ ส่วนตัวดิฉันนะคะ <laughs> ที่พูดในคลิปนี้ถ้าเกิดอะไรที่มันผิดพลาดไปต้องขออภัยนะคะแต่คืออยากออกแสดงความคิดเห็นนะคะ คิดว่าทุกคนมีเจตนาที่ดี นะคะสำหรับทุกท่านที่ทำคดีน้องชมพู่ ค่ะ ก็ คนที่ทำร้ายน้องตัวจริงนะคะ คนผิดก็ต้อง กลัวความผิดเป็นธรรมดานะคะหลบได้เขาก็ต้องหลบนะคะ ก็มาเอาใจช่วยกันนะคะ ให้กำลังใจทุกคนค่ะชาวบ้านกกอกสู้ๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ